สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวจ้ะ จะทอดไข่กับตำแจ่วกะปิจ้ะพี่น้อง ตำน้ำพริกกะปิค่ะ ตำน้ำพริกกะปิกับทอดไข่ค่ะพี่น้อง มาใกล้ๆ โอ้ย โชว์ขาขาว หาผ้ามาปิดก่อน กระทะฮ้อนแล้วจ้ะพี่น้อง
ห้ามกวนกันนะ
ทอดไข่เจียว
เข้าใจไหม
ตำน้ำพริกกะปิ อาหารแลง อาหารแลงนี้ ทอดไข่สุกแล้วจ้ะพี่น้อง ไข่เจียวสุกแล้วค่ะ แล้วบัดนี้สิตำแจ่วกะปิจ้ะ ตำแจ่วกะปิกับผัดกะหล่ำจ้ะพี่น้อง นี่ผัดไข่ใส่กะหล่ำจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำมันนิดๆ นิดเดียวพอ นี่เป็นทอดไข่จ้ะพี่น้อง ไข่เจียว ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ ใส่น้ำปลาจ้ะพี่น้อง ปลา น้ำตาล ไม่มีซอสใส่ ใส่ชูรส ไว้ นี่จ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากด้วยค่ะ ช่อง มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสวยไรซ์เบอร์รี่ น้ำพริกกะปิ ทอดไข่ ผัดผัก ผัดผักสดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง น้ำพริกกะปิ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เอาโชว์สองรอบ ไข่เจียว ผัดกะหล่ำใส่ไข่จ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ